10 นาทีนี้นะครับ 10 นาทีก่อนที่จะขึ้นไปทำงานนะครับ อยากให้กำลังใจนะครับ คนที่เริ่มเต้นแอโรบิกกับครูคิมนะครับ อยากให้พวกเรามีกำลังใจในการสร้างนะครับ สร้างกำลังใจเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ คิดซะว่าออกกำลังกายแอโรบิกกับครูคิมนะครับ ไม่ต้องหวังให้ตัวเองที่จะเต้นได้ในวันเดียวนะครับ แรกๆเลยนะครับ ทุกคนมันเต้นไม่ได้หมดนะครับ ไม่มีใครที่เกิดมาแล้วเต้นได้สำหรับมือใหม่นะครับครูคิมอยากให้พวกเราลองฝึกกับ EP ที่ 5 นะครับ EP ที่ 5 ที่เป็นท่าที่ไม่ยากมากนะครับ เป็นท่าที่พวกเราที่ไม่เคยเต้นก็สามารถที่จะเต้นได้นะครับ แล้วก็ฝึกกับมันทุกวัน เปิดใจนิดนึงนะครับ เปิดใจนะครับ สวัสดีครับพี่พา เปิดใจนิดนึงกับการเต้นแอโรบิกนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เน้นเอาสุขภาพตัวเองนะครับ เน้นสุขภาพตัวเองก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่เย้านะครับ ขายของไปด้วยนะครับ เน้นซะว่าเอาวันแรกสัก 5 นาทีนะ วันแรกสัก 5 นาที วันต่อไปเพิ่มเป็น 15 นาที แล้ววันต่อไปเพิ่มเป็น 20 นาทีนะครับ สวัสดีครับครูคิม สวัสดีครับ ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องหวังว่าวันแรกฉันจะต้องเต้นได้ ไม่มีทางนะครับ ไม่มีทางที่วันแรกทุกคนจะต้องเต้นได้ ไม่มีนะครับ มีวันแรก และให้มีวันที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 เอาทำมันทุกวัน ทำมันทุกวัน วันแรก 5 นาทีก็จะตายอยู่ละ ช่างมัน เริ่มวันใหม่ 5 นาทีวันแรกไม่ได้ ฉันไม่ได้ ฉันจบแค่นี้พอ ฉันได้เหงื่อ ฉันได้กำลังกาย ฉันได้ออกกำลังกาย ฉันได้เหงื่อ อย่างน้อยมันก็เป็นการที่เราเริ่ม เป็นการที่เราเริ่มวันแรก สำเร็จไปละ 5 นาทีนะครับ เป้าหมายของเราไม่ได้ตั้ง เป้าหมายของเราเนี่ยอย่าไปตั้งว่าฉันจะต้องเต้นได้ ให้ตั้งเป้าหมายว่าสุขภาพฉันจะต้องดีขึ้น น้ำหนักฉันจะต้องลดลง คอเลสเตอรอลฉันจะต้องดีขึ้น ไขมันฉันจะต้องลดลง ยาเบาหวานฉันจะต้องไม่ได้กินเพิ่ม โรคฉันจะต้องไม่ได้มีเพิ่มมากขึ้น คิดแค่นี้ก่อน คิดแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคนที่แบบ เอ้ย ฉันเต้นไม่ได้ ฉันไม่ชอบแอโรบิก ฉันไม่ชอบเต้นกับเสียงเพลง ฉันทำไม่ได้ ให้ไปทำอย่างอื่น แต่อันเนี้ยสำหรับคนที่อยากเต้นแอโรบิกทำกิจกรรมประกอบกับเสียงเพลงนะครับ เต้นแอโรบิกไปกับเพลง เต้นประกอบเพลงนะครับ ให้ฟังคลิปนี้สำหรับคนที่โอ้ฉันเต้นไม่ได้ฉันไม่ชอบเสียงเพลง ให้ไปทำอย่างอื่น แต่ว่ากิจกรรมที่คุณจะไปทำอย่างอื่นน่ะ ครูคิมก็ลักษณะเหมือนเช่นเดียวกัน คุณก็ต้องวางเป้าหมายไว้ก่อน กิจกรรมที่คุณจะไปวิ่งฉันจะวันแรกฉันวิ่งได้5กิโลไม่ถึงหรอก อย่างครูคิมจะให้ครูคิมไปวิ่งนะ ก็วิ่งไม่ได้ วิ่งสัก500 เมตร1กิโลนี่ก็สุดๆแล้วนะครับ อันเนี้ยมันต้องเกิดความรักก่อน ถามว่าทุกคนรักในการออกกำลังกายแบบแอโรบิกไหม รักในการเสียงเพลงรักไหม รักในการเต้นไหม มีอารมณ์มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีจังหวะดนตรี มีดนตรีในหัวใจหรือเปล่า ถ้ามีดนตรีในหัวใจนะครับเราเต้นกับมันเราจะสนุกกับมันนะครับขอบคุณครับครูคิมเต้นพอได้แต่จังหวะจะช้ากว่านิดหน่อยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยพี่เรื่องนี้ ไม่ใช่ปัญหา ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ เราเต้นช้าหรือเราเต้นเร็ว เพียงแต่ว่าช่วงนี้คนที่เต้นใหม่ คิมอยากให้ทุกคนเปิดใจ เต้นกับคิมสักประมาณสัก20วัน21วันทำมันทุกวัน ผลลัพธ์มันจะออกมาดีต่อสุขภาพ ผลลัพธ์ไม่ได้อยู่ที่ว่าฉันจะต้องผลลัพธ์ไม่ได้ผลลัพธ์ในเร็วๆนี้ ไม่ได้ไม่มันไม่ต้องคิดว่าผลลัพธ์ที่ฉันได้เนี่ย ฉันจะต้องเต้นได้ ผลลัพธ์จริงๆคือสุขภาพ นะเราเปลี่ยนโฟกัสใหม่ โฟกัสเราอ่ะคือสุขภาพเราดีขึ้น นะโฟกัสเราไม่ได้อยู่ที่ฉันจะต้องเต้นกับครูคิมได้ทุกท่า ฉันจะต้องเต้นกับครูคิมได้ทุกจังหวะเพลงได้ทุกท่า เปลี่ยนโฟกัสใหม่ เปลี่ยนโฟกัสไปที่สุขภาพมันจะดีขึ้น ส่วน การที่จะเต้นได้การที่จะเต้นพร้อมกับจังหวะดนตรี นั่นคือองค์ประกอบที่มันสามารถ ที่เราจะต่อยอดไปได้ ทุกคนเข้าใจไหม ทุกคนเข้าใจไหมว่า สุขภาพเราจะต้องดีขึ้น ในขณะ ที่เราจะไปถึงสุขภาพเราดีขึ้น เราก็ต้องทำทุกวันเพราะเราทำทุกวันมันเกิดทักษะการเต้นมันก็จะดีขึ้นการเต้นมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปตามลำดับถูกต้องไหม ทุกคนคิดเหมือนคิมไหม ทุกคนคิดเหมือนคิมไหมตอนแรกนะ ช่วงที่โควิดเกิดขึ้น ที่ช่วงที่โควิดเกิดขึ้นคิมก็ไปสอนตามลานแอโรบิกทั่วไปนี่แหละ ทำไมคิมถึงไปสอน คิมคิดว่า นะอยากให้มีสุขภาพดีนะครับอยากให้ตัวเองมีสุขภาพดีไม่ได้หวังให้คนอื่นมีสุขภาพดี คิดว่าเวลาเราไปสอนเนี่ย เราอยากได้สุขภาพของเราเองแถมเราได้ตังค์ คิดแค่นี้ คิดแค่นี้เลยเวลาเราไปสอนเราได้ตังค์ได้ตังค์ไม่พอได้สุขภาพด้วย คิดแค่นี้เลย นะนี่ความคิดของคิมตอนที่ไปสอนออกกำลังกายสอนตามลงตามลานเนี่ยคิดแค่นี้เลยนะครับ แล้วก็ พอมีคนเต้นตามคิมก็จะไม่บอกว่าทุกคนต้องเต้นได้ทุกคนต้องจะต้องท่าต้องเป๊ะทุกคนจะต้องแบบ ห้ามเต้นผิดห้ามคร่อมจังหวะห้ามนู่นนี่นั่นไม่มี คิมจะบอกพวกเราว่า เต้นไปเหอะ ขยับร่างกายไปเหอะ ยังไงขอให้ได้เหงื่อก็พอได้เหงื่อแล้วมีความฟิน นี่แหละพอเราขยับร่างกายข้างใน ระบบร่างกายระบบเผาผลาญข้างในมันได้ทำงาน พอมันได้ทำงานร่างกายมันดีขึ้นมันเฟรช มันมีเหงื่อมัน happy จบชั่วโมงนั้นจบแล้วจบเลยได้เหงื่อจบแล้วไม่ต้องไปจำว่าวันนี้ฉันเต้นอะไรไปและไม่ต้องเก็บมาเป็นความคิดว่าพรุ่งนี้ครูจะใช้ท่าอะไรไม่ต้องพรุ่งนี้เป็นวันของอนาคต พรุ่งนี้ครูจะสอนอะไรเราก็ไปเอากันข้างหน้าเราก็ไปเต้นรวมกันข้างหน้า ตั้งแต่เต้นกับครูคิมสุขภาพดีขึ้นใช่นะครับเราเน้นเรื่องสุขภาพนะครับ เต้นตามครูคิมทุกวันค่ะขามีแรงแข็งแรงขึ้นกระชับขึ้น ใช่อันนี้คือผลต่อสุขภาพ สังเกตนะครับสังเกตตัวเองว่า เวลาเราไปทำงานเวลาเราเดินขึ้นบันได จากปกติแล้วเนี่ยเดินขึ้นบันได10ขั้นเหนื่อยแล้ว ตอนนี้เราเพิ่ม20ขั้นก็ยังรู้สึกว่าเหนื่อยน้อยลง นะครับรู้สึกว่าเหนื่อยน้อยลงถูกต้องไหมเราจะมีแรง ทำอย่างอื่นได้มากขึ้น นะครับร่างกายดีสุขภาพดีก็เพราะออกกำลังกายครูคิมนะครับไม่ต้องหาหมอไม่ต้องทานยาเยี่ยมเยี่ยมขอบคุณครับใช่ ใช่ใช่เลยครับผมนี่แหละเวลาเราไปตรวจสุขภาพ ไม่ออกกำลังกายเลย กินอย่างเดียว กินอย่างเดียวไม่ออกกำลังกายเลยไปตรวจสุขภาพประจำปีผลตรวจสุขภาพมา คอเลสเตอรอลสูงนะคะ คำแนะนำของแพทย์ว่าไง มันออกกำลังกายเป็นประจำนะคะคุณหมอก็บอก แต่ด้วยความที่พวกเราเข้าใจแหละว่าสังคมแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกัน สังคมในเมืองก็จะวุ่นวายกับการรถติด สังคมบ้านนอกสังคมชนบท ก็จะกิจกรรมพวกการเกษตร ใช่ไหมครับการเกษตร เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปรับส่งลูกส่งหลานก็หมดเวลาแล้วไม่ได้มีเอาเวลาออกกำลังกาย นั่นแหละ อันนี้คือปัจจัยที่มันจะทำให้เราไม่มีสุขภาพดีก็เรื่องพวกนี้ ไม่มีเวลา หนึ่งเลยไม่มีเวลา แต่การที่ไม่มีเวลาเนี่ยไม่ใช่ความจริง เรามีเวลาเท่ากันหมด 24 ชั่วโมงเรามีเวลาเท่ากันหมด มันอยู่ที่การบริหารจัดการเวลา อย่างบางคนทำงานกะกลางคืน ทำงานโรงงาน ไม่มีเวลาเข้าออกงานไม่เป็นเวลา ก็ต้องหาวิธีการบริหารจัดการของใครของมัน แบ่งเวลาดึงเวลาออกมาสัก1ชั่วโมง เวลาไหนก็ได้นะ การออกกำลังกายเอาแล้วแต่ที่เราจะสะดวก บางคนเลิกงานกะ 4-5 ทุ่ม ออกกำลังกายได้ไหม ออกได้นะครับ ออกได้ ก็ปรับกิจวัตรให้เข้ากับบริบทของใครของมัน อย่างคิมเองอ่ะ มันทำงานเป็นเวลา 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับ 5 โมงถึง 6 โมงเป็นเวลาออกกำลังกายของครูคิมละ เนี่ยนะครับ อันนี้คือเรามีเวลาทำงานที่แน่นอน กับการจัดการเวลาเรื่องการออกกำลังกายของเราก็จะแน่นอน 6 โมงถึงทุ่มประมาณนี้ อันนี้คือเวลาของครูคิมนะครับ อย่างบางคนทำงาน โอ้ 9 โมง ไปเลิกเอา 6 โมง ก็ 2 ทุ่มก็ออกกำลังกายได้ ถูกต้องไหม แล้วแต่ว่าเราจะมีเวลาให้มันมากน้อยแค่ไหนนะ บางคนอย่างตามฟิตเนสเนี่ย เดี๋ยวนี้ฟิตเนสเขาเปิด 24 ชั่วโมงก็มีนะครับ ลองไปดูนะครับ ลองบริหารจัดการเวลากับตัวเองดูว่า เฮ้ย ร่างกายฉันเริ่มไม่ไหวแล้วว่ะ ร่างกายฉันต้องการซ่อมแล้วว่ะ ฉันจะต้องแบบบำรุงรักษาแล้วว่ะ นะ บำรุงรักษาเป็นการซ่อมแซมตัวเอง สร้างความแข็งแรงให้กับตัวเอง สร้างความแข็งแรงให้กับหัวใจ สร้างความแข็งแรงให้กับปอดนะครับ โดยการอะไร อยู่เฉยๆก็ไม่ได้ จะต้องให้มันขยับร่างกาย ให้หัวใจมันสูบฉีดเลือดเข้าไป ให้หัวใจมันแข็งแรง วิ่งนะ วิ่งให้ปอดมันทำงาน ปอดมันขยายขึ้น แค่นี้เองนะครับ การออกกำลังกายก็มีแค่นี้ หลักของการออกกำลังกายแค่นี้ ไม่จำเป็นจะต้องมาเต้นกับอีคิม ไม่ต้องมาเต้นกับ ไม่ต้องมา เอ้ย ฉันไม่ต้องเต้นกับครูคิม ไม่ต้องเต้นเลยก็ได้ ไปทำอย่างอื่นก็ได้ แต่สำหรับคนที่รักในเสียงเพลง อยากเต้นกับเสียงเพลงแล้วรู้สึกมันสนุก เวลาเราเต้นได้ เราได้ฟังเพลงแล้วเราเต้นลงจังหวะโป๊ะโป๊ะโป๊ะ บึ้มบึ้มบึ้ม ใครที่รักในเสียงเพลงอ่ะ มาเหอะ เรามามั่วด้วยกัน เรามาเต้นด้วยกัน เรามาขยับร่างกายกับตัวเองประมาณของครูคิมนะ ใครที่วันแรกที่เต้นแอโรบิกนะ มือใหม่เลยเนี่ย เอาให้รอดก่อน 10 นาทีแรกเอาให้รอด ตอนที่ marching ตั้งแต่แรกตอนที่ marching นะ เอาให้รอด 10 นาทีแรก ช่วง warm up นี่แหละ เอาให้รอด ถ้าสมมุติว่ามันไปรอดละ10นาทีแรกเนี่ย ถ้ามันไปต่อได้ไปต่ออีกนิดนึง นะวันแรกเนี่ย10นาทีแรกพอละ พักละไปทำอย่างอื่นได้เลย นะวันที่2เอาอีกเมื่อวานฉันได้10นาทีละ วันนี้ฉันเอาใหม่ ฉันเอาสัก15นาทีฉันเอาสักบล็อกหนึ่ง ฉันจะเอาสักบล็อกหนึ่งให้มันรอด เอาแค่นี้ก่อน เป้าหมายสั้นๆเอาแค่นี้ก่อน ได้ขยับแค่นี้ก่อนเอาคลิปเดิมนี่แหละเลือก มันมีประมาณ300กว่าคลิป เลือกคลิปโปรดสัก1คลิปก่อนเอาแค่นี้เอาแค่นี้เลยเอาแค่นี้1คลิปเอาแค่นี้เอาให้รอดก่อน10นาทีแรก15นาทีแรกเอา1บล็อกแรกให้ผ่าน ทำมันซ้ำๆนี่แหละ เอาให้คล่องเลยเอาให้คล่องเลย ได้ไปละ1บล็อกแรก พรุ่งนี้หรือว่าวันเมื่อลืนหรือว่าโอกาสหน้าเนี่ย เอาใหม่ เริ่มบล็อกที่2เก็บบล็อกแรกไว้ในใจแล้วเริ่มบล็อก2ฉันจะต้องทำบล็อกที่2ให้ได้ ตั้งเป้าไว้เลยบล็อกที่2ฉันจะต้องให้ได้ บล็อก1ฉันได้มาละพอขึ้นบล็อก2ย้ำมันทุกวัน ย้ำมันทุกวันแล้วเปิดใจ พอเราเริ่มวันที่4ที่5ที่4ที่5ที่6ระยะเวลาจาก10นาทีแรกมันจะกลายเป็น15นาทีมันจะกลายเป็น20นาที เราจะเริ่มเห็นว่าวันแรกฉันเต้นไม่ได้ว่ะ วันที่2เฮ้ย เริ่มได้มาท่านึงละยังดี วันที่3เฮ้ยได้มาหน่อยละยิ่งดี ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ แค่นี้เอง แค่นี้เองเลยนะครับมือใหม่เอาแค่นี้ ไม่ต้องไปดูระดับกลางที่ครูหมุนเว่นเวอร์คุณครูหมุนตะพึดตะพือ ไม่ต้องไปดูคลิปนั้นไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปแบบไม่ต้องว่าเฮ้ยฉันจะต้องหมุนแบบคุณครูให้ได้ อย่าพึ่งฝันอย่าพึ่งฝันสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ เดี๋ยวมันมาเอง การหมุนเนี่ยเดี๋ยวมันมาเอง บอกฉันอยากหมุนแบบคุณครูได้จังเลย อย่าพึ่งฝันอย่าพึ่งฝันในตอนนี้ เอาแค่10นาทีแรกเอาบล็อกให้มันได้ก่อน ย่ำให้มันลงจังหวะก่อน ย่ำให้มันทันอีครูก่อน เอาแค่นี้เลยนะครับ ใช่ใช่ใช่ค่ะครูวันนี้เต้นได้พรุ่งนี้ต้องได้สวัสดีครับพี่นกขอบคุณมากเลยครับ ถูกต้องถูกต้อง มันไม่มีใครหรอกวันแรกโอ้โหพระเจ้า ฉันจะเต้นได้ทุกท่า ไม่มี อย่าฝัน อย่าฝันว่าวันแรกฉันจะต้องเต้นได้ มันไม่มีครับมันไม่มีอยู่จริง มันมีอยู่แค่ว่า เราจะทำได้กี่มากน้อย เราจะเปิดใจ กับการออกกำลังกายกับแอโรบิก ยาวแค่ไหน เรารักมันแค่ไหน ฉันต่อได้อีกแค่ไหน 10 นาทีแรกตั้งเป้าหมายไว้เลย 10 นาทีแรก ฉันเอาแค่ 10 นาทีแรกก่อน จบแล้ว จบเลย 10 นาทีแรก ผ่านตั้งนาฬิกาไว้เลย 10 นาทีแรก เอาแค่ warm up ผ่าน จบเลย ปิดคลิปเลย กลับไปอาบน้ำแค่นี้ จบ พรุ่งนี้เอาใหม่ เมื่อวานได้ 10 นาทีละ วันนี้ฉันจะเอา 15 นาที พอมันผ่าน 15 นาทีแล้วจบ จบเลย ปิดคลิปเลย กลับอาบน้ำจบ เอาแค่นี้ มือใหม่เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่ marching heel knee up ยืดเหยียดกล้ามเนื้อแค่นี้ให้ได้เหงื่อก่อน เอาให้ร่างกายมันปรับตัว เอาให้ร่างกายมันได้ขยับนะ เอาแค่ร่างกายให้มันชินกับเสียงเพลง ชินกับเสียงคุณครู ชินกับจังหวะดนตรี ดนตรีประมาณเนี้ย ความเร็วประมาณเนี้ย ฉันได้ว่ะ เอาแค่นี้ก่อน บันทึกไว้เลย บันทึกคลิปนี้ไว้เลย แล้วกดถูกใจไว้เลย แล้วก็เซฟคลิปนี้ไว้เลย คลิปมีมาก มี2เลเวล basic ก็มีระดับกลางก็มี ฉันชอบคลิปไหน ฉันบันทึกเก็บไว้ก่อน เอาแค่นั้น เอาแค่นั้น ทำไปเรื่อยๆ ครูคิมขอ 21 วัน อันนี้มีผลการวิจัยนะ เขาทำวิจัยกันออกมาแล้วบอกว่าถ้าใครทำต่อเนื่องกันได้ไปเป็นระยะเวลา 21 วัน มันจะสร้างนิสัยใหม่ มันจะเป็นพฤติกรรมใหม่ ถ้าเกิดว่าผ่าน 21 วัน ถ้ามันเกิดเป็นนิสัยใหม่ เราจะเริ่มรักการออกกำลังกายแล้วแหละ เราจะเริ่มรักในเสียงเพลง เราจะขยับ แล้วเราวันไหนถ้าเราขาด ไม่ได้ออกกำลังกาย เรารู้สึกเราหงุดหงิด นั่นแหละเราผ่านโปรแกรม 21 วันมาแล้ว มันเป็นการสร้างนิสัยใหม่ของเราขึ้นมาแล้ว ก็แสดงความยินดีด้วยกับใครที่ผ่านจุดนั้นมาแล้ว ตอนนี้คนที่ผ่านจุดนั้นมาแล้วเนี่ย รู้สึกเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าวันไหนไม่ได้ออกกำลังกาย รู้สึกแบบมันครั่นเนื้อครั่นตัว มันหงุดหงิด มันขาดอะไรไปสักอย่าง ถามตัวเองดูว่า วันนี้ฉันรู้สึกหงุดหงิดหรือเปล่า วันนี้ฉันรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า นั่นแหละ แสดงว่าเราเสพติดการออกกำลังกายไปแล้ว เหมือนกัน ครูคิมก็ผ่านจุดนั้นมาหมดแล้ว วันไหนครูคิมไม่ได้ออกกำลังกาย พอถึงเวลาที่ต้องออกกำลังกายแล้วมันไม่ได้ออก ช่วง1ชั่วโมงนั้นน่ะเป็นช่วงอารมณ์ที่หงุดหงิดมาก อยากออกกำลังกาย อยากทำอะไรก็ได้ที่มันมีเหงื่อออก อะไรอย่างเงี้ย มันผ่านมาแล้วนะ ผ่านมาผ่านได้ 21 วันฟินๆ แสดงความยินดีด้วยนะครับ แสดงความยินดีด้วย เราผ่านจุดวันที่โปรแกรม 21 วันเราผ่านมาแล้วนะครับ สวัสดีครับครูมาศรักมันชอบมัน มันต้องได้พรสวรรค์ไม่มี ต้องมีพรแสวงก็พอ ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องที่สุดเลย ถูกต้องที่คุณครูมาศพูดมาแล้วพี่ๆทุกคนที่พูดมา เราผ่านโปรแกรม 21 วันมาแล้ว ตอนเนี้ย มันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตไปแล้ว ออกกำลังกายเนี่ย ครูคิมก็เป็นส่วนหนึ่งไปแล้ว กับการที่ต้องมาทำตัวเองต้องมาทำคลิป ตัวเองจะต้องมาทำคลิปทุกพุธเสาร์อาทิตย์ เป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้ว นะ โอ้โห วันไหนไม่ได้ออกกำลังกายฟ้าฝนตก ฝนฟ้าตกไม่ได้ออกกำลังกายรู้สึกแบบ โอ้ ครั่นเนื้อครั่นตัว เหงื่อไม่ได้ออกไม่สบายตัว วันไหนไม่ได้เต้นแอโรบิกครูคิมก็จะไปนู่นแหละ กงกวาดบ้านไปทำโยคะก็มี บางทีครูคิมก็ไปใช้โยคะวิชาโยคะยืดเหยียดกล้ามเนื้อ มันก็ได้เหงื่อ อันเนี้ยเสพติดไปแล้ว สวัสดีครับครูคิม สวัสดีครับพี่เจ สวัสดีครับ ตอนแรกครูคิมว่าจะใช้ 10 นาทีในการมาบิวพวกเราใน พวกเราที่มือใหม่ ตอนนี้ใช้เวลาเป็น 20 นาทีละ เดี๋ยวจะลงไลฟ์ก่อนนะ 8:30 แล้วจะขึ้นไปทำงานแล้วนะครับ มือใหม่อย่าลืมนะ ทำโปรแกรมให้ได้ 20 วัน 21 วัน ลองทุกวัน ลองทุกวันนะ อันเนี้ยนะครับ ผ่าน 21 วันแล้วเราก็ จะพัฒนาตัวเอง สุขภาพตัวเองจะดีขึ้น ไขมันคอเลสเตอรอลจะลดลง สุขภาพจะดีขึ้นตามลำดับ การออกกำลังกายทุกศาสตร์ ออกกำลังกายไปหาหมอทุกคน หมอทุกคนก็บอกว่า หมั่นออกกำลังกายนะครับ หมั่นออกกำลังกายนะคะ คอเลสเตอรอลจะลดลง คำแนะนำของแพทย์คือ หมั่นออกกำลังกาย นะ แต่เวลาของเราอ่ะไม่เท่ากัน ใช่ไหมครับ ไม่จริง 24 ชั่วโมงนาฬิกาของเราเวลา 8:30 เท่ากันไหม เท่ากัน แบ่งเวลามันออกมา 1 ชั่วโมง จัดการตัวเองเวลาบริหารจัดการเวลาตัวเอง นะครับ บางคนออกกำลังกายที่บ้านคนเดียวไม่มีพื้นที่ พื้นที่เล็กๆในห้องน้ำยังออกกำลังกายได้เลย เชื่อปะ พื้นที่ไม่ต้องไปดูพื้นที่หรอก อยู่ในรถออกกำลังกายได้หมด ใช่ไหมครับ มันมีท่าบริหาร ออกกำลังกายได้หมด ทุกที่ อยู่ที่ใจเราจะเปิดรับกับการออกกำลังกายแบบไหนมากกว่า บางคนชอบวิ่ง บางคนชอบปั่นจักรยาน บางคนชอบว่ายน้ำ นี่แหละ ก็ไปทำกิจกรรมที่ตัวเองรัก นะครับ เพื่อสุขภาพตัวเองนะครับ ไม่ต้องเพื่อใคร เพื่อตัวเราเอง เพื่อตัวเราเอง ไม่ต้องเพื่อใคร เพื่อตัวเราเองนะครับ เวลาของพี่ก็ตอนเช้า เวลาของทุกคนไม่เหมือนกัน ออกกำลังกายบางคนตอนเช้า ตอนกลางวัน ตอนเย็น อะไรอย่างเงี้ย อย่างครูคิมก็ตอนเย็นนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวคิมลงไลฟ์ก่อน ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูกันนะครับ ที่เข้ามาฟังการบิวอารมณ์ของพวกเราในการมือใหม่ในเช้าวันนี้เนาะ ขอบคุณครับในทุกๆเรื่องราวนะครับ ขอบพระคุณเช่นกันครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการ มาฟังคลิปบิวอารมณ์นะครับ เต้นกับครูคิมเช้าในโรงจอดรถจัดไปนะครับพี่จิตจัดไปเลยนะครับ เต้นไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจเพื่อนข้างบ้าน ไม่ต้องไปสนใจเรื่องข้างบ้าน ข้างบ้านเป็นเรื่องของคนข้างบ้าน ไม่ต้องไปสนใจเขานะครับ อย่างที่ ทิศไพวันบอก มันเป็นเรื่องของคนข้างบ้าน นะไม่ต้องไปสนใจเรื่องของคนข้างบ้าน เอาตัวเราว่านี่แหละ มันทำอะไรให้เกิดประโยชน์กับตัวเราเอง สร้างสุขภาพให้ตัวเราเอง สุขภาพเราดีขึ้นก็เป็นเรื่องของเรา คนอื่นจะบอกว่า โอ้ ออกกำลังกายไปทำไม เต้นก็ไม่เห็นสวยเลย เต้นก็ไม่ได้เหมือนครูเลย ครูเขาเต้นได้เธอเต้นไม่ได้ เรื่องของเขา เขาพูดนั่นเป็นเรื่องของเขา สุขภาพเราดีขึ้น จบ จบแค่นี้ จบที่ฉัน ฉันไม่ได้ไปยุ่งกับเรื่องของคนข้างบ้าน อันนั้นเป็นเรื่องของเธอ เนาะ ฝากไว้แค่นี้นะครับ มือใหม่สู้ๆ แล้วเราจะมีสุขภาพดีไปพร้อมกันนะครับ บ๊ายบาย ขอให้วันนี้เป็นวันที่มีความสุขนะครับ ทำงานมี happy happy นะครับ เราเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย